สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ เก้า มกราคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกไปดูข่าวที่กระทรวงแรงงานไต้หวัน ประกาศข้อมูลการบริหารจัดการแรงงานต่างชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งพบว่าแรงงานต่างชาติในภาคอุตสาหกรรมการผลิตและการก่อสร้างมีเงินเดือนเฉลี่ย สามหมื่นสองพัน เหรียญ ส่วนผู้อนุบาลในครัวเรือนได้รับเงินเดือนเฉลี่ย สองหมื่นสามพัน เหรียญไต้หวัน
ชิ้นส่วนอะไหล่ที่ทำเสร็จแล้วถูกนำไปทดสอบด้วยเครื่องตรวจสอบที่มีความแม่นยำ หัวหน้างานที่ยืนสังเกตการอยู่ด้านข้างรู้สึกพึงพอใจในการผลิตอะไหล่ของแรงงานต่างชาติอากุ้ย แม้อากุ้ยจะพยายามเรียนภาษาจีนเพื่อให้สื่อสารระหว่างสองฝ่ายไม่ลำบาก แต่หัวหน้าเผยว่าสถานการณ์แรงงานต่างชาติหลบหนีทำให้นายจ้างรู้สึกกังวล
跟资深员工没办法沟通，然后不适应大环境，可能就选择直接离开。
很多移工把自己的账户啊卖给了一些人蛇诈骗集团，那现在案件呢啊、非常多。
กระทรวงแรงงานไต้หวันประกาศสถิติการบริหารจัดการแรงงานต่างชาติเมื่อปีที่แล้ว พบว่าแรงงานต่างชาติภาคการผลิตและการก่อสร้างนอกจากปัญหาภาษาการสื่อสารแล้ว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างมีความกังวลต่อสถานการณ์แรงงานหลบหนีด้านแรงงานภาคครัวเรือน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างสะท้อนว่าผู้อนุบาลไม่อยากลาหยุดงาน
困扰的这个原因呢，最主要是语言不通，这个原因是发生行踪不明失联情形。第三个是呃沟通困难。
业移工的平均总薪资是三点二万元哦，这个数字哦有点神妙，我们的作业经验里面基本上是不太可能啊。
สำหรับการสำรวจครั้งนี้องค์กรสิทธิแรงงานต่างชาติเห็นว่าแรงงานต่างชาติในไต้หวันมีมากถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คน แต่จำนวนกลุ่มตัวอย่างที่นายจ้างส่งคืนมีเพียง แปดพันห้าร้อย กว่าชุดเท่านั้น จึงตั้งข้อสงสัยถึงความน่าเชื่อถือของการสำรวจนี้ และมองว่ารัฐบาลควรจัดการปัญหาแรงงานต่างชาติหลบหนีอย่างจริงจัง และยกเลิกระบบบริษัทจัดหางาน จึงจะสามารถปรับปรุงสิทธิของแรงงานต่างชาติได้
คุณผู้ชมคะกระแสการปรับขึ้นราคาของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มกำลังโหมกระพือ Burger King แฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดชื่อดังประกาศขึ้นราคาสินค้า สิบเจ็ด รายการหรือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเผยว่าภาวะเงินเฟ้อในไต้หวันได้รับผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อโลกคาดจะค่อยๆลดลงตามราคาวัตถุดิบในตลาดโลกที่เริ่มลดลง
มาที่แผงขายอาหารอยากสั่งบะหมี่กับเครื่องเคียง ประชาชนบางส่วนอาจต้องประหยัดเงินในกระเป๋าจึงไม่กล้าสั่งมากเกินไป ไม่เพียงประชาชนที่รู้สึกได้ เพราะเพิ่งเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาอาหารหลายอย่างแพงขึ้น เท่าแก่แผงขายอาหารกว่า สี่สิบ ปี ก็บ่นเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้นจนแบกรับไม่ไหว โดยร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังอย่าง Burger King ประกาศว่าหลังจากพิจารณาการดำเนินงานโดยภาพรวมแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมเป็นต้นไปมีสินค้า สิบเจ็ด รายการที่ปรับขึ้นราคาโดยเฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้ปรับเพิ่มสูงสุดคือเบอร์เกอร์เบคอน double เนื้อวัวและเฟรนช์ฟรายชีสที่เพิ่มขึ้นครั้งเดียวถึง ยี่สิบ เหรียญไต้หวัน
就薪水没涨，其他都涨。
ประชาชนรู้สึกว่าเพิ่งเข้าสู่ปีใหม่การปรับเพิ่มของราคาอาหารอาจเกี่ยวข้องกับค่าจ้างขั้นต่ำที่ปรับเพิ่มขึ้นแต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าไต้หวันจัดอยู่ในกลุ่มอัตราเงินเฟ้อเนื่องจากการนำเข้าดังนั้นอัตราเงินเฟ้อระหว่างประเทศชะลอตัวราคาวัตถุดิบก็จะลดลงดัชนีผู้บริโภคในปีนี้ก็คาดว่าอาจลดต่ำลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ผู้เชี่ยวชาญเผยว่ายกเว้นแต่จะมีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหม่เกิดขึ้นมิฉะนั้นภาพรวมดัชนีราคาผู้บริโภคในปีนี้ก็จะลดลงไปในทุกไตรมาสแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อก็จะค่อยๆชะลอตัวลง
อิทธิพลจากกลุ่มเมฆฝนทางตอนใต้ของจีนที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมส่งผลให้อากาศไต้หวันในวันที่ เก้า มกราคมนี้ทุกพื้นที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดฝนตกและบ่ายวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีมวลอากาศหนาวมาเยือนวันพุธและวันพฤหัสบดีจะเป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นที่สุดในสัปดาห์นี้ช่วงเช้าตรู่อุณหภูมิอาจลดลงต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส ภูเขาเหอฮวนซานเหมือนถูกปกคลุมด้วยน้ำตาลทรายขาวนี่เป็นภาพที่นักปีนเขาถ่ายเมื่อเช้าตรู่ของวันนี้อิทธิพลของกลุ่มเมฆฝนจากทางตอนใต้ของจีนหอบความชื้นปริมาณมากมาส่งผลให้ทุกพื้นที่ทั่วไต้หวันมีโอกาสสูงที่จะเกิดฝนตกที่ภูเขาเหอฮวนซานมีทั้งฝนและแม่คะนิ้งปะปนกันวันพุธและพฤหัสจะมีมวลอากาศหนาวมาเยือนช่วงสองวันดังกล่าวจะเป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นที่สุดในสัปดาห์นี้วันศุกร์มวลอากาศหนาวอ่อนกำลังลงแต่อุณหภูมิยังคงต่ำโดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งทะเลและพื้นที่โล่งกว้างแม้มวลอากาศหนาวระลอกนี้เกือบถึงระดับคลื่นลมหนาวแต่เนื่องจากความชื้นไม่สูงทำให้มีสภาพอากาศแบบหนาวแห้งๆคุณผู้ชมคะโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งถือเป็นช่วงเวลาที่มีความอ่อนไหวมากพบบอลลูนสอดแนมของจีนเหนือน่านฟ้าไต้หวันตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมารายงานของสถาบันวิจัยกลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติของไต้หวันระบุว่าหากจีนโจมตีไต้หวันการยกพลขึ้นบกระลอกแรกต้องใช้กำลังพลร่วมหนึ่งแสนนายแต่กองทัพจีนก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่สูงมาก
ใกล้ถึงการเลือกตั้งใหญ่ของไต้หวันซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหวกระทรวงการต่างประเทศจีนประกาศคว่ำบาตรห้าบริษัทค้าอาวุธของสหรัฐที่ขายอาวุธให้ไต้หวันและเรียกร้องให้สหรัฐหยุดการติดอาวุธให้ไต้หวัน
防御、对海攻击、会前搜索、直升机起。
จีนยังคงรุกรานช่องแคบไต้หวันกระทรวงกลาโหมไต้หวันแถลงว่าหนึ่งวันที่ผ่านมาพบเครื่องบินจำนวนสิบหกลำลุกล้ำน่านฟ้าฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันและยังมีบอลลูนของจีนอีกสี่ลูกที่เข้ามาก่อกวนซึ่งตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาพบถึงสิบเจ็ดลูกจากรายงานการประเมินประจำปีของ INDSR เกี่ยวกับการพัฒนากองกำลังของจีนระบุว่าถ้าจีนบุกไต้หวันกองกำลังทั้งทางน้ำและทางอากาศของจีนในระลอกแรกอาจถึง หนึ่งแสน นายแต่จากรายงานยังวิเคราะห์ว่ากองทัพจีนไม่มีประสบการณ์ในปฏิบัติการทางน้ำและทางอากาศพร้อมกันขณะที่ไต้หวันมีการใช้ยุทธวิธีสงครามไร้สมมาตรซึ่งรวมถึงการต่อต้านเรือรบและการป้องกันทางอากาศดังนั้นการข้ามช่องแคบไต้หวันที่กว้างกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรจึงมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง
哦，横渡台海的时候，那时候他的兵力是没有抵抗能力啊。只要我们有适当的一个啊、呃、防卫兵力的话，那他就是处于挨打的局面。
นักวิชาการเผยว่าการซ้อมรบฮั่นกวางเมื่อปีที่แล้วได้เพิ่มการฝึกซ้อมต่อต้านการยกพลขึ้นบก ดังนั้นหากจีนโจมตีไต้หวันทั้งสองทาง ก็จะต้องควบคุมระบบขีปนาวุธไม่ให้สามารถใช้งานได้ก่อน ดังนั้นการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานและรักษากำลังการรบ จึงเป็นเป้าหมายแรกด้านการป้องกันประเทศที่ต้องเสริมความแข็งแกร่ง
คุณผู้ชมคะช่วงก่อนตรุษจีนเป็นช่วงที่มีการจัดงานเลี้ยงขอบคุณพนักงานหรือเหวยหยากันอย่างคึกคักตำรวจทุกพื้นที่จะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจเมาแล้วขับที่นครไถหนานมีผู้ขับขี่ยานยนต์รายหนึ่งถูกตำรวจตรวจพบเมาแล้วขับสองครั้งภายในเวลาครึ่งชั่วโมงซึ่งเขาถูกสั่งปรับสองครั้งและถูกยึดยานพาหนะทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาตำรวจไถหนานตรวจพบชายผู้หนึ่งเมาแล้วขับรถยนต์ผลการตรวจพบระดับแอลกอฮอล์สูงถึง ศูนย์จุดสองสอง มิลลิกรัมต่อลิตรจึงสั่งปรับพร้อมยึดรถยนต์ไว้แต่หลังจากนั้นเพียงครึ่งชั่วโมงตำรวจพบชายผู้นี้ขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนนจึงสกัดจับพร้อมสั่งปรับและยึดมอเตอร์ไซค์ไว้อีกเจ้าหน้าที่ตำรวจย้ำว่าไม่ว่าจะดื่มแอลกอฮอล์มากหรือน้อยก็ไม่ควรขับขี่ยวดยานพาหนะยิ่งระยะนี้เป็นช่วงที่มีการจัดงานเลี้ยงขอบคุณพนักงานหรือเวยยาก่อนตรุษจีนอย่างคึกคักตำรวจทุกพื้นที่จะมีการตรวจเมาแล้วขับอย่างเข้มงวดมากขึ้น ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะเราลากันด้วยภาพของงานคาร์นิวัลที่โคลัมเบียแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ